ต้มก่อนนะคะจนหมูนิ่มนะคะตัวหมูนะคะก็1 กิโลกว่าเมนูนี้เพื่อนๆสามารถจะใช้เป็นกระดูกอ่อนก็ได้หรือว่าเป็นหมูสามชั้นก็อร่อยนะคะ ตามด้วยข่าอ่อนของเราค่ะโยนลงไปเลย
เจียออก
อ๋อต้องเอานี้ออกด้วย
สวยมากเลยอ่ะ
นี่แล้วก็เอานี้ออก เปลือกของเขาติดอยู่ก็ต้องเอานี้ออกเหมือนลูกชิ้นเลยค่ะน้ำประมาณขลุกขลิกนิดนึงเหลือน้ำไว้นิดนึง นี่ใหญ่แต่ไม่รู้จะแก่หรือยัง
นี่
โอเค
เราก็ลุดอ่ะ
มาแล้วก่อนนี้มาแล้ว นี่อันนี้แก่
ไม่เป็นไรเนี่ย ถือไงถือไปเนี่ย เอียดตัวบ่
มีนะแต่ว่าเล็กเกิน
มันเอียดเอียด
อ่อนอีก
งานขี้เล่นคืออะไรงานขี้เล่น เอา
เช้าวันใหม่นะคะ แม่ก็กำลังผัด ข้าวเหนียวเพื่อ แทงต้มนะคะ หรือว่าทำต้มใบกระเพาะนะคะ ก็เป็นงานบุญเดือน10หนหลังนะคะ ดาด้าค่อยปักลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวิธีทำต้มใบกระเพาะโดยละเอียดนะคะ จริงๆวันนี้เมนูอาหารคาวหวานเยอะมากเลยนะคะ ดาด้าถ่ายไม่หมดนะคะทุกคน แล้วก็ มื้อเที่ยงดาด้าก็มีเมนูเหลืองๆนะคะ ผัดเผ็ดซี่โครงหมูนะคะ
ดาด้าก็จะมาตำเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องแกงแบบจัดเต็มมากนะคะ เป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็เราจะซอยข่าอ่อนแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อให้เขานิ่มค่ะ มาค่ะ เราจะมาผัดกันเลย น้ำมันนะคะ ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็เอาเครื่องแกงของเรานะคะ ลงไปผัดกับน้ำมัน เราจะไม่เอาหมูลงไปก่อนนะคะ เราจะผัดจนเครื่องแกงหอมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเลยนะคะ เครื่องแกงน่าจะตำแบบหยาบหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ใส่ตะไคร้เยอะมากเลย ตามด้วยน้ำที่เราต้มหมูนะคะ ลงไปนิดนึงเพื่อให้น้ำขลุกขลิกนะคะ หมูของเรานะคะ ก็เอาลงไปได้เลย หมูเราจะนำไปต้มก่อนนะคะ จนหมูนิ่มนะคะ วันนี้ดาด้าใช้ซี่โครงหมูนะคะ ก็1กิโลกว่า เมนูนี้เพื่อนๆสามารถจะใช้เป็นกระดูกอ่อนก็ได้ หรือว่าเป็นหมู3ชั้นก็อร่อยนะคะ ตามด้วยข่าอ่อนของเราค่ะ โยนลงไปเลย ผัดผัดผัดนะคะ ให้เครื่องแกงซึมเข้าไปในหมูของเราก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำต้มหมูลงไปเหมือนเดิมค่ะ น้ำต้มหมูที่เราต้มหมูอะค่ะ เราก็เว้นเอาไว้นะคะ ดาด้าจะปรุงรสเลยนะคะ เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ กับน้ำปลานะคะ ท่านที่ทานหวานก็เพิ่มน้ำตาล หรือว่าจะเพิ่มเป็นพวกผงปรุงรสชูรสได้เลยนะคะ อันนี้กะปิเขามีความกลมกล่อมอยู่แล้ว ดาด้าก็เลยไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพิ่มใบรานะคะ หรือว่าใบยี่หร่านะคะ แล้วก็เพิ่มใบมะกรูดฉีกลงไปได้เลยค่ะ เผ็ดร้อนมากเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ผัดเผ็ดสำหรับที่บ้านจะต้องมีน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้ดาด้าก็ผัดบวบด้วยนะคะ เป็นบวบผัดไข่หรือว่าไข่ผัดบวบก็ได้นะคะ ดาด้าก็ใช้กระทะสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ <laughs> เราก็จะเอาไข่ของเราลงไปก่อนนะคะ ขยี้ขยี้รวนรวนไข่นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะตักไข่พักเอาไว้นะคะ ดาด้าก็จะใส่กากหมูเจียวลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ บวบของเราลงไปเลยนะคะ ผัดผัดผัดนะคะ หยอดน้ำไปนิดนึง ปรุงรสนะคะ เมนูนี้ดาด้าจะใส่น้ำตาลด้วยนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ผัดบวบของเราตักเสิร์ฟเลยค่ะ ต่อด้วยเมนูปลาอบนะคะ ปลาสดมากเป็นปลาเรือเล็กนะคะ ปลาทรายปลาแดงนะคะ ปลาหน้านวลค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูของเรานะคะ
ลูกหมากค็อกเทล ของหวานยามบ่ายของเรา
โอ้อร่อย
น้องไปชวนหมอกเผ็ดไปจ้ะ
กินครั้งแรกเหมือนกันนะ
โอ้ย
นี่ อันนี้คือผลสดของเขา
ถึงกับขูดขูดอันเจียออก
อ๋อ ต้องเอาอันนี้ออกด้วย
สวยมากเลยอ่ะ
นี่ แล้วก็เอาอันนี้ออก เปลือกของเขาติดอยู่ ก็ต้องเอาอันนี้ออก เหมือนลูกชิดเลยค่ะ ชิมแล้วด้วย เหมือนลูกชิดเลย
ตัวนี้ไม่เอา
เราก็มาเชื่อมกันเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ได้แล้ว นี่สุกแล้ว นี่ก็ได้แล้วนะคะ น้ำประมาณขลุกขลิกนิดนึง เหลือน้ำไว้นิดนึง ทานเลยก็ได้ หรือว่าจะทานแบบว่าลอยแก้วใส่น้ำแข็งก็อร่อยค่ะ ใส่กะทิก็อร่อยค่ะ